บ้านสวนหมูกี้ สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์วันอาทิตย์ตอนสายๆนะคะ กำลังจะมาเก็บผัก
Okay.
เนี่ยสลัดเรากำลังกินเลยนะนี่กล่องปลูกในกล่องโฟมนี่ก็ผักงามได้เหมือนกันนะคุณผู้ชม เพราะเขาจะชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะคะโฟมนี่ไม่ต้องเจาะรูนะเป็นโฟมเก่าๆเป็น วัสดุเหลือใช้เนี่ยกระมังมาปลูกได้หมดเลยนะ
Okay.
เนี่ย กินเป็นสลัดไปแกล้มเป็นผักเคียงนะคะกับต้มมะม่วงมาม่าอะไรก็ได้นะอันนี้แอบเอาแรดิชมา ปลูกไว้ข้างๆแรดิชในกล่องโฟม งามในเรื่องได้ราวอยู่นะคะ เดี๋ยวนี้จะมาเก็บหัวแรดิชนะก็แรดิชนี้ถ้าปลูกเมืองหนาวเนี่ยอายุเก็บเกี่ยวก็แค่25วันนะไม่ถึง30วันดีนะคะ จะชอบอากาศเย็นๆชื้นๆเนาะ อุณหภูมิ10กว่าองศาอะไรเงี้ย โตเร็วแต่ถ้าบ้านเราเนี่ยปลูกหน้าหนาวจะโตเร็วเหมือนกันนะคะก็ได้หัว ใหญ่หัวโตใช้ได้อยู่นะ
Okay.
ถ้าปลูกหน้าร้อนนี่ก็ต้องรดน้ำบ่อยๆหน่อยนะกลางวันนี่ต้องมาโชยน้ำให้เขา เขาจะชอบแสงชอบแดดอยู่แต่ว่าไม่ชอบความร้อนอบอ้าวจนเกินไปนะอย่างหน้าร้อนบ้านเราเนี่ยมันช่วงมีนาเมษามันก็ร้อนตะพื้ตะพือเนาะ ง่ายปลูกเร็วนะหน้าร้อนต้องมีสแลนพรางแสงเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเหี่ยวแฟบสลบสลายล้มระเนระนาดเลยนะปลูกกลางแจ้งแดด 100% เนี่ยเราต้องมาโชยน้ำรดน้ำช่วงกลางวัน ถ้าเขาปลูกขายเยอะๆเนี่ยเขาจะทำสแลนพรางแสงให้นะคะสลัดจะไม่ค่อยสู้ความร้อนเท่าไหร่นะ ปลูกหน้า อันนี้ก็เป็นผักชีของเราผักชีถ้าหว่านเยอะๆอย่างเงี้ย
เราต้องถอนเขาขุดมาทั้งรากแล้วก็แยกไปปลูกในถ้าเป็นแก้วกาแฟก็แก้วละ1ต้นนะคะเขาก็จะโตได้ดีได้งามกว่านี้
Okay.
ถ้าเป็นปลูกในกล่องโฟมก็ได้เหมือนกันงามเหมือนกันแต่ว่าแยกกล้าให้เว้นระยะอย่างน้อย10 เซนนะคะเผื่อเขาโตขึ้นมาแล้วก็จะได้หาอาหารได้เต็มที่นะคะมีเวลาก็ต้อง แยกไปลงแปลงหรือว่าใส่ภาชนะปลูกนะคะอันนี้ก็หวานเขาจะชอบแบบว่าแดดรำไรหน่อยนะอันนี้ชีลาวเหมือนกันนี่ชีลาวก็หวานๆไปแทรกกับผักบุ้งแก้วนี่
Okay.
ต้องแยกกล้าออกมาปลูกแล้วจะเป็นต้นใหญ่ต้นโตเนี่ยเขาชอบแดดประมาณนี้แดดครึ่งวันแดดไม่จัดมากนะคล้ายๆสลัดนะผักชีเนี่ย ถ้าแดดจัดโซนนี้จะเป็นแดดจัดแล้วก็ต้องกลางวันต้องมาโชยน้ำนะคะไม่ให้เขาแห้งนะแล้วก็ แยกกล้าไปปลูกนี่ก็ในที่แบบว่า แดดสักครึ่งวันนี่ก็จะดี
นี่เราจะมาเก็บแรดิชแปลงนี้ อายุเขา เดี๋ยวจะแก่เกินไปนะจะกินไม่อร่อยเนี่ยอายุเขาก็ประมาณ เดือนกว่าๆแล้วนะนี่ ปลูกในล้อยางรถยนต์นะคะเอาดินมาเติมก็งามได้เหมือนกัน เนี่ยดูหัวแรดิชคุณผู้ชมเมืองนอกปลูกในเมืองไทยนะคะดูหัวเขา ว้าว หัวใหญ่หัวโตใช้ได้อยู่นะเนี่ย อันนี้เป็นหัวสีนี้นะ สีชมพูออกแดงๆเนี่ยนะคะ จริงมีพันธุ์แบบ mix นะ ก็คือกำลังเพาะกล้าอยู่ก็เป็นรวมนะคะ มีสีเหลือง สี ขาว สีชมพู หลายเฉด สีม่วง ออกม่วงๆ
เดี๋ยวมันจะแก่เกินไปต้องหัวที่เริ่มโตๆอันนี้ปลูกแรดิชเนี่ย ให้ห่างสัก10 เซนนะคะ
เพราะว่าถ้าเบียดกันมากนะหัวเขาก็จะไม่ใหญ่มากนะบางคนปลูกก็จะไม่ได้หัวน้อยเพราะว่าปลูกถี่เกินไป แล้วก็สำคัญดินนี้ต้องร่วนซุยนะ พวกผักที่ลงหัวเนี่ยดินแน่นดินแข็งเนี่ยจะแบบไม่ได้นะคะแครอทอะไรพวกเนี้ย แรดิชแครอทพวกบีทรูท
เคยกินที่อังกฤษเนี่ยรสชาติดีไม่หืนไม่เฝื่อนไม่อะไรนะ อาจจะเป็นกับภูมิประเทศภูมิอากาศด้วยนะคะ ปลูกบ้านเราเนี่ยก็จะมีแบบ เผ็ดๆติดลิ้น คล้ายๆหัวผักกาดนะหัวผักกาดจีนขาวๆนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ฉุนไม่ได้ หืนเท่านะ กินแกล้มก้อยลาบซุปหน่อไม้นี่แหละแล้วก็สไลด์กินเป็นสลัด
Okay.
แรดิชเป็นพืชเมืองหนาวอีกชนิดหนึ่งที่มีทรงพุ่มใบเล็ก ส่วนที่นิยมนำมาทำอาหาร คือส่วนหัวที่อยู่ใต้ดิน ที่มีลักษณะกลมหรือรูปไข่รี ผิวสีแดงหรือสีอื่นๆ เนื้อข้างในสีขาว เนื้อแน่นฉ่ำน้ำรสชาติเผ็ดติดลิ้นและกลิ่นฉุนเฉพาะตัว
มี
การใช้ประโยชน์และคุณค่าทางอาหาร มีคุณค่าทางอาหารเช่น ประกอบด้วยธาตุแคลเซียม ฟอสฟอรัส และคาร์โบไฮเดรตสูง
นอกจากนี้ยังมีไฟเบอร์ วิตามิน A วิตามิน B1 B2 B3 E K โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส แคโรทีน โปรตีน โซเดียม แมกนีเซียม น้ำตาล แมงกานีส สังกะสี และไขมันอีกเล็กน้อยจากนี้
น้อย
แรดิชยังมีสรรพคุณทางยา ได้แก่ 1. ช่วยดูแลโรคทางเดินหายใจ เพราะมีส่วนช่วยป้องกันโรคหวัด และทางเดินหายใจอักเสบ 2. ช่วยขับเสมหะ 3. ช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟัน 4. จัดเป็นยาระบายอ่อนๆ และ 5. ช่วยขับปัสสาวะ นอกจากนี้แรดิชยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส และยังช่วยป้องกันโรคมะเร็งเนื่องจากมีสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเอง การรับประทานแรดิชสามารถรับประทานสดๆเป็นผักเครื่องเคียง หรือผสมในสลัด รวมไปถึงเมนูต้มจืดหรือซุปก็ได้เช่นเดียวกัน
Okay.
ก็งามใช้ได้อยู่นะ ประโยชน์เยอะนะคะแรดิชเนี่ย ถ้าขึ้นห้างนี่กล่องน้อยๆก็หลักร้อยอัพนะ นี่ผักเมืองนอกนะ ผักนำเข้า ถ้าปลูกบ้านเราก็ได้เหมือนกัน เนี่ยมันน่ารักเชียว แต่หัวประมาณนี้แหละ ไม่ต้องเอาหัวใหญ่หัวโตมากหรอก จะได้กินอร่อยนะคะ
Okay.
ปลูกง่ายนะคะ แรดิชเนี่ย ตอนแรกนึกว่าจะปลูกยาก เพียงแต่ว่าถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ย โดนแสงเต็มๆนี่ต้องแบบ อย่าให้เขาขาดน้ำนะ แล้วจะเฉาใบจะสลดแล้วก็จะแบบชะงักการเจริญ
Okay.
เก็บไปก่อนใส่ตู้เย็นไว้ก่อนจะทำเมนูไหนก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะเดี๋ยวเขาจะแก่เกินไปแล้วก็เดี๋ยวจะได้ลงผักรุ่นใหม่ อันนี้อาจจะเอา เคลมาปลูกนะ <laughs> ช่วงนี้กำลังคลั่งไคล้การปลูกเคลนะแล้วก็เพาะไว้กล้ากำลังโต
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่บ้านสวนมุกี้มาแชร์กันในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและจนกว่าจะกลับมาเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้า สุขกายสุขใจมีเงินใช้กันทุกคนนะคะ วันนี้ลาแล้ว สวัสดีค่ะ